ผมจะใช้ตัวนี้ ตัวโน้นตั้งป้ายมาบังเราด้วย
ใครเป็นคนคุม ต้องบอกไอ้ดีมไอ้ดีม
โอ้ยตอนนี้กำลังมีป้ามาบอกว่าคุณสาธิตพูดดีดีค่ะ แล้วตะกี้ป้านี่ก็จะมาดูหน้าคุณชวนนท์ป้าชวนนท์ลงไปหาแล้วเด้อ
พี่น้องอ๋อไม่ได้ยินนะไม่พี่ปุ๊ตะกี้ พี่น้องที่เคารพครับ
บอกเขาหรือยัง
มายะโสวันนี้นี่ มาด้วยความคิดถึงนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่า มายโสธรวันนี้ เวทีผ่าความจริง คงมีประเด็นที่เป็นเรื่องของบ้านของเมืองมาบอกกับเรา และก็คิดอยู่แล้วครับ ว่าที่ยโสพี่น้องเรียกร้องกันมานาน ว่าอยากให้จัดเวทีผ่าความจริงสักครั้ง แล้วที่เดาไม่ผิดก็คือว่า จะต้องมีไอ้พวกขัดขวางนี่มาอยู่ข้างหน้าด้วย เพียงแต่สงสัยอย่างเดียวว่าจะมีหลุดเข้ามาข้างในบ้างหรือเปล่า ที่ศรีสะเกษหลุดมาสอง เลยได้ของแถมกลับไปเล็กน้อย แต่ที่ผมจะบอกกับพี่น้องก็คือว่า ตั้งแต่เราจัดเวทีที่หนึ่งที่จังหวัดชุมพร มาจนถึงเวทีนี้เป็นเวทีที่สี่สิบเจ็ด ความจริงที่เรามาบอกกับพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนั้น ทำให้ฝ่ายที่ใช้ความเท็จ ในการครอบงำความคิดของประชาชน ถูกเปิดโปงมากขึ้นมากขึ้น และกลัวว่าวันหนึ่ง ความเท็จที่เขาใช้บอกกับประชาชนนั้นจะไม่ได้ผลอีกต่อไป เขาจึงพยายามใช้ คนที่เป็นลูกสมุนบริวาร ทำตัวเป็นอันธพาล มาเที่ยวปิดไม่ให้เข้าไปมีการจัดเวทีผ่าความจริง แต่ผมจะบอกกับพี่น้องครับว่าสัจจังเวอมตาวาจา ความจริงไม่มีวันตายปิดไม่มิดพี่น้องครับ เราจะเดินหน้าผ่าความจริงอย่างนี้ไป สัปดาห์หน้าที่จังหวัดพะเยาครับ และผมก็เชื่อว่ามีมาแน่นอน แต่ที่จะบอกกับคนที่โดนสั่ง ว่าให้มาปิดเวทีผ่าความจริงก็คือว่า ประชาชนที่นิยมรายการผ่าความจริง และประชาชนที่ต้องการทราบความจริงนั้นเขาจะไม่ยอมอีกต่อไป เขารู้ว่าถ้ายอม อันธพาลจะครองเมืองพี่น้อง ยกพวกข่มขู่คุกคาม ไม่พอใจศาลยกพวกไปข่มขู่ศาล เห็นคนมาฟังขวาความจริงยกพวกมาข่มขู่พวกเราที่มาฟังผ่าความจริงยอมได้ไหมล่ะครับพี่น้อง ผมบอกมาทุกเวที แล้วผมเชื่อว่าคนในรัฐบาล ผู้บงการทั้งหลายดูรายการนี้ทั้งนั้น ไอ้ที่นั่งหน้าสลอนกันอยู่หน้าทีวีตอนนี้รับรองว่ามีตู่จตุพรด้วยแน่นอน คนอื่นไม่รู้แต่ทักษิณดูแน่ๆ โหทักทายมันหน่อยที่พี่น้อง ที่ผมจะบอกว่าพี่น้องประชาชนเขาทนไม่ได้ก็เพราะว่า หลายปีที่ผ่านมานี้ ขบวนการทักษิณพยายามจะกินรวบประเทศไทย มึงจะเอาหมดเลย วันนี้สภาไทย พึ่งใครได้ครับ มีแต่ฝ่ายค้านจำนวนน้อยลุกขึ้นต่อสู้สสคนอื่นในอีสาน มีใครมาต่อสู้เพื่อชาวนาชาวไร่บ้าง แล้วยังมีบางคนหน้าด้านมาออกบอกอีกว่ามันเป็นขี้ข้าทักษิณ เงินเดือนมันแสนกว่าบาทมันเงินใคร เงินพี่น้องประชาชนคนหากินหาเช้ากินค่ำทั้งนั้น ฝากบอกไปถึงมันเลย ถ้ามึงเป็นขี้ข้าทักษิณเลิกรับเงินเดือนประชาชนแล้วมึงไปรับเงินเดือนเจ้านายมึงเลย สภาไทยวันนี้ ทำตัวเหมือนบางคนด่าว่าเหมือนสภาทาส ผู้บงการสั่งอะไรมึงจะทำกันหมดไม่มีเหตุไม่มีผลสสอีสานไม่รู้เหรอ ว่าอีสานพี่น้องประชาชนทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนขนาดไหน รายได้เฉลี่ยต่อหัวต่ำที่สุดในประเทศไทย วันดีคืนดีรัฐบาลยกกฎหมายเงินกู้สองล้านล้านเป็นหนี้ชั่วลูกชั่วหลานห้าสิบปีมึงยกมือสนับสนุน เจอหน้าสสอีสานถามหน่อยดิ อยากให้คนเป็นหนี้กันชั่วลูกชั่วหลานหรือยังไง ที่ผมจะบอกก็คือขบวนการกินรวบประเทศไทยวันนี้สภาไทยถูกบังคับเหมือนสภาทาส วันนี้ขยายผลไปจนถึงสวไปเที่ยวแก้รัฐธรรมนูญเพื่อหาพรรคหาพวก ในรัฐบาลไม่ต้องพูดถึงพี่น้องครับ แต่ที่สำคัญวันนี้ก็คือว่า ในอำนาจสามอำนาจนิติบัญญัติคือสภาบริหารคือรัฐบาลและตุลาการนั้น ไอ้ขบวนการกินรวบประเทศ สั่งตุลาการไม่ได้ พอสั่งตุลาการไม่ได้เพราะเขาทำหน้าที่เที่ยงธรรมตรงไปตรงมา สังเกตดูครับ ศาลไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลไหนตัดสินไม่เคยเลือกว่าตัดสินเรื่องของใคร วันหนึ่งคุณทักษิณโดนคดีซุกหุ้น ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินครั้งแรกบอกว่าไม่ผิด ไอ้พวกนี้บอกศาลยอดยุติธรรมยุติธรรม แต่พอวันนี้มึงทำผิด มีการทุจริตซื้อเสียง พรรคผิดถูกฟ้องยุบพรรคพรรคมันถูกยุบพรรคเพราะมันทำผิดบอกศาลสองมาตรฐานไม่ยุติธรรม นี่คือความสองมาตรฐานของไอ้พวกขบวนการกินรวบประเทศไทย อยากให้ศาลสถิตยุติธรรมตัวเองแทรกแซงสั่งได้ ล่าสุดอยากแก้รัฐธรรมนูญ อยากล้มรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ทีแรกจะแก้มาตราสามร้อยเก้าเพื่อหาทางคืนเงินในทักษิณสี่หมื่นล้านที่ศาลตัดสินบอกว่าเป็นการทุจริตคอร์รัปชันมา พอถูกต่อต้านก็ถอยมีคนยื่นศาลศาลบอกให้ยับยั้งไว้ก่อน ก็ด่าศาล วันนี้อยากแก้รัฐธรรมนูญมีคนไปยื่นศาลอีก กลัวศาลจะตัดสินว่าขัดรัฐธรรมนูญเพราะเป็นไปตามข้อเท็จจริงยกพวกไปขู่ศาลถึงหน้าศาลเลยพี่น้องครับ นี่คือความใช้การใช้ การข่มขู่ ต่อคนที่ไม่ยอมพวกเขา เพื่อให้เขาได้กินรวบประเทศไทย ถ้าเขาสั่งได้กลัวไม่กล้าตัดสินตามเขากระบวนการนิติบัญญัติไทยก็เป็นที่พึ่งไม่ได้ รายการผ่าความจริงพวกเราถึงบอกกับพี่น้อง ว่าถ้าเราไม่ต่อสู้ไม่เอาความจริงมาพูดวันหนึ่งขบวนการกินรวบประเทศไทยมันเอาหมดมันมีอำนาจแล้วจะเข้าวงจรอุบาทคือเอาอำนาจไปต่อเงินแล้วเอาเงินมาต่ออำนาจ เขาจะกินรวบประเทศไทย ต่อไปอยากเปลี่ยนแปลงการปกครองอยากอะไรทำตามใจได้หมด ถ้าเป็นอย่างนั้นพี่น้องจะอยู่ยังไงล่ะครับ วันนี้ชาวไร่ชาวนาเขาไม่ต้องสนใจกันแล้ว เพราะเขาถือว่ามีอำนาจเขาก็ไปเที่ยวแก้กฎหมายทำโน่นทำนี่จะคืนเงินให้กับเจ้านายของเขาเขาไม่สนใจแล้ว แต่ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นพี่น้องครับ สื่อสารมวลชนมีหน้าที่เผยแพร่ความจริงให้กับพี่น้อง วันนี้ใครเอาข่าวที่เป็นข้อเท็จจริงมาเปิดเผยถูกขู่หมดนะครับ รายการโทรทัศน์ไหน ผู้ประกาศรายการคนไหนพูดข้อเท็จจริงส่งอันธพาลเสื้อแดงไปข่มขู่คนที่โดนคือใครครับกนกรัฐวงศ์ตระกูลพี่น้องเห็นไหมครับ สื่อมวลชนคนไหนอวยมันยกหางมันปูสวยปูดีอย่างนั้นเชียร์กันเข้าไป แต่สื่อมวลชนคนไหนเอามาพูดบอกรัฐบาลแก้ปัญหานั่นไม่ได้การทุจริตเกิดขึ้นคนยากจนคนเดือดร้อนไอ้พวกนี้ส่งเสื้อแดงไปขู่ทันที ผมก็อยากรู้ไอ้คนที่ไปขู่นะ มึงสบายเท่าทักษิณมันหรือเปล่า ไปยอมเป็นขี้ข้ามันทำไม วันนี้เขาพยายามที่จะให้สื่อมวลชนอยู่ในกรอบตีกรอบทุกคนต้องอวยต้องเชียร์เข้าไปหมด จุดยืนหนังสือพิมพ์บางฉบับถึงเปลี่ยนพี่น้องครับ วันนี้ผมเลยกล้าพูดบนเวทีเลยว่าจุดยืนหนังสือพิมพ์สื่อมวลชนบางฉบับเปลี่ยนโดยสิ้นเชิง ยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้มติชนข่าวสด ผมกล้าพูดว่าวันนี้คุณไม่ได้ยืนกับประชาชนแล้ว คุณเลือกข้างไปยืนกับพวกเขา แล้วแถมยังบิดเบือนข้อเท็จจริงในหลายเรื่อง สื่อมวลชนคนไหนกล้าแสดงความคิดเห็นถูกขู่รายล่าสุดที่โดนหนักที่สุดเราต้องให้กำลังใจครับคุณชัยราชวัฒน์ พี่ชัยเป็นนักเขียนการ์ตูนซึ่งสะท้อนสภาพสังคมเขียนเรื่องผู้ใหญ่มาทุ่งหมาเมินเขียนเรื่องไอ้จ่อยคนรู้จักทั่วประเทศ คุณชัยเป็นคนรักชาติบ้านเมืองทุกคนรู้ วันหนึ่งคุณชัยเกิดโพสต์ข้อความขึ้นมา บอกว่าโปรดเข้าใจเนี่ย กะหรี่ไม่ใช่คนไม่ดีกะหรี่เล่ขายตัวแต่หญิงคนชั่วเที่ยวเร่ขายชาติ ถ้าอ่านตามความเห็นผม คุณชัยราชวัฒน์ไม่ได้ระบุชื่อใครแต่ด่าอีคนขายชาติอะ ถ้าไม่ขายชาติร้อนตัวทำไม ประเด็นไม่ได้ด่าผู้หญิงอย่างที่สสพรรคเพื่อไทยผู้หญิงเคลื่อนไหวบอกกลั่นแกล้งผู้หญิง เพราะคนขายชาติใครก็ตามที่บังอาจขายชาติไม่ว่าหญิงหรือชายชั่วทั้งนั้น แต่พี่น้องเห็นไหมครับสิ่งที่คุณชัยโดนคืออะไร บ้านคุณชัยอยู่วิภาวดีซอยสามซอยเดียวกับสถานีวิทยุชุมชนคนแท็กซี่เสื้อแดง มีคนไปป่วนไปกดกริ่งโทรไปบ้านข่มขู่ทุกวัน แต่คุณชัยราชวัฒน์ประกาศผ่านทาง เฟซบุ๊ก บอกไม่กลัว มีคนเขียน เฟซบุ๊ก ส่งกำลังใจไปให้ส่งช่อดอกไม้ไปให้คุณชัยราชวัฒน์บอกว่าขอบคุณไม่มีวันลืมน้ำใจของเพื่อน และคนที่ให้กำลังใจทุกคน แต่สิ่งที่คุณชัยเขียนแล้วผมประทับใจมาก คุณชัยบอกว่า เขาขอบคุณคนแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่ทรยศต่อน้ำมิตร ชัยบอกว่าวันใดที่ชัยราชวัฒน์ทรยศเจอหน้าให้ด่าเลยว่าไอ้ชัยสันดานทาริศ ผมเพิ่งรู้ ว่าคำว่าทาริศมันแปลว่าทรยศไปซะแล้ว ต่อไปนี้ใครทรยศผมจะเรียกด้วยมึงไอ้สันดานทาริศ แต่ที่ผมจะบอกกับพี่น้องก็คือขบวนการกินรวบประเทศไทย พยายามใช้อิทธิพลข่มขู่ใช้อันธพาลนี่ไปข่มขู่คนนั้นคนนี้ สิ่งที่เขาต้องการก็คือ ให้ทำทุกอย่างตามที่จอมบงการว่า เปรียบเสมือนไปเหมือนกับฝูงหมาป่าแล้วครับ นายมันที่อยู่เมืองนอกพอเริ่มหอน พวกมันที่อยู่ที่ทำเนียบก็ ขี้ข้ามันในสภาก็ สื่อมวลชนที่เป็นขี้ข้ามันก็ อันธพาลที่เป็นขี้ข้ามันก็ มีแต่พวกเรานี่แหละ ที่ยอมขบวนการกินรวบประเทศไทยแบบนี้ไม่ได้ ประเทศมันจะล่มสลาย ถ้าทุกอย่างทำตามจอมบงการว่าถ้ามึงพูดผิดคิดผิดแล้วมึงหอนกูก็หอนตามไปด้วย คนไทยไม่ใช่หมา เราคือเสรีชน เราคือคนมีศักดิ์ศรี เรามีลูกหลานมีอนาคตของเรา สิ่งที่เราต้องการคือประเทศที่ปกครองภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มีหลักนิติรัฐมีหลักนิติธรรมเคารพกฎหมายบ้านเมืองใครผิดต้องผิด ใครถูกต้องถูก อันนี้แหละครับที่จะบอกกับพี่น้อง จากวันนี้ไป ขบวนการกินรวบประเทศไทยจะรุกหนักขึ้น วันนี้เขาเห็นกฎหมายสองล้านล้านคนไม่ออกมาคัดค้านเคลื่อนไหว เขาก็สรุปเอาเลย ว่าสิ่งที่กู ประชาชนมึงก็ตามกูไปด้วยมันคิดเอง อย่าแก้รัฐธรรมนูญเขาก็บอกว่าคนไม่คัดค้าน เวลาหัวหน้ามัน ลูกน้องมันก็ มันก็คิดว่าคนอยากรู้ตามด้วยกูไม่ยอม เขาจะรุกหนักขึ้นเรื่อยๆนี่เรื่องบอกมาขู่เรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วผมจะบอกกับพี่น้องว่ามีเวลาอีกประมาณสองเดือน เขาจะเอากฎหมายนิรโทษเข้าสภา ไอ้กฎหมายนี้แหละ ที่มันจะเปิดก๊อกถึงจุดเปลี่ยนอันเลวร้าย ทำให้คนทำผิดเป็นถูกทำให้ถูกเป็นผิดและมันจะเร่งเอาเงินทุจริตคืนให้นายมัน ยอมได้ไหมล่ะครับ ผมจะทิ้งไว้แค่นี้ก่อน ให้พี่น้องถามใจตัวเองสักสองเดือน ว่าถ้าถึงเวลานั้นคุณจะทำแบบนี้เราประชาชนจะตัดสินใจอย่างไร แต่สำหรับผมตัดสินใจเรียบร้อยแล้วพี่น้องผมไม่ยอมพี่น้องครับ โซ่ไม่โซ่ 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 ส่งเสียงให้ถึงดูไบหน่อย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังให้อีกครั้งให้กับท่านสาธิตวงศ์หนองเตย